ห้ามพลาด ซีรีส์พีเรียดที่จะทำให้คุณติดตามจนลืมหายใจ อสงไขย Interminable มาพร้อมทีเซอร์แรกที่เต็มไปด้วยความโรแมนติกดราม่าและความลึกลับที่จะทำให้คุณอยากรู้ต่อไป แต่ที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นคือการพลิกบทบาทที่ไม่คาดฝัน พร้อมกับคู่พระเอก และนายเอกที่สุดใจ บิลลี่ ภัทรชนนอ่อนสะอาด และเบ้บ ธนทัต พันวิริยกุล ที่มาพร้อมเสิร์ฟเคมีเคใจแบบไม่เหมือนใคร นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวรักที่จะข้ามเวลาและพันธนาการทั้งสองตลอดไปแต่คุณพร้อมรับไหม ทีเซอร์แรกนี้ไม่ได้เป็นแค่ความฟินแต่ยังมีภาพสวยละมุน คอมเมดี้ที่น่าหัวเราะและลับแอบเผยเลิฟซีนที่จะทำให้คุณฝันอยู่กับคาแรคเตอร์คุณใหญ่ น่าสนใจอย่างไม่ต้องสงสัยว่าทำไมแฟนคลับทั่วไป จึงตื่นเต้นและรอคอยอย่างมากจนกระทั่งอดไม่ไหวที่จะได้ดูซีรีส์นี้ และนี่คือส่วนที่สุดยอด ซีรีส์นี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องราวรักแต่ยังเป็นการผสมผสานของนักแสดงรุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเล็กกลางและใหญ่ที่มาลงสนามฟาดฝีไม้ลายมือกันอย่างสุดฤทธิ์พร้อมกับผู้กำกับชื่อดัง ใหม่ ภวัต พนังคศิริ เจ้าพ่อละครพีเรียดฟีเวอร์ที่มาชิมลางทำซีรีส์วายเต็มตัวและปรุงแต่งให้ อสงไขย Interminable กลมกล่อมครบทุกรส แต่คุณคิดว่าซีรีส์นี้จะสามารถตอบสนองความคาดหวังของทุกคนได้หรือไม่ หรือจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง อย่าลืมติดตามชมซีรีส์ อสงไขย Interminable ทุกคืนวันศุกร์เวลา 21:30 น.บน Workpoint ช่อง 23 และดูออนไลน์เวอร์ชัน uncut เวลา 22:30 น.บนแอป iQIYI และเว็บ http://iq.com เริ่มตอนแรก 7 พฤศจิกายนนี้ อย่าลืมติดตามทุกความเคลื่อนไหว และอัปเดตข่าวสารของซีรีส์พีเรียดงานละมุนนี้ที่ Interminable TH และอย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในการแสดงและเรื่องราวนี้ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบแอร์ และทำไม อสงไขยตัวอย่างที่ 1 อสงไขย Interminable TH B1 YPN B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 